สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่องสาวนาพเนจรอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวนาสิพา
จะพามากินขนมจีน
เอื้อยมากินขนมจีนเอื้อยกับสาวนามากินขนมจีนแล้วค่ะเนาะแล้วก็เอาสิมีหมูกรอบนะคะหมูกรอบ
มีผักพวกผักกันจองผักขา
ผักหลายๆผักค่ะพี่น้อง
อะไรผักค่ะ
สาวนา คิดหลายไหมพี่น้องคิดจนแบบว่า คิดเรื่องคลิปหายเนาะพี่น้อง คลิปจนไปฝัน <laughs> คลิปเขาหายใหญ่ๆเฮ็ดไปแล้วก็หาย มาค่ะมากิน แต่ก็บ่รู้ว่า มันเกิดจากหยังสาวนาก็บ่รู้คือกัน พยายามจะ <laughs> ทำคลิปต่อไปอีกค่ะ สาวนาก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแหละมันหายไปก็สร้างมัน เนาะ
อืม
ผักหลาย นี่ ผักกันจองของมักของสาวนาดีนี่ค่ะ ผักกันจองนะคะ แซ่บเด้อ นุ่มกระดานฝืดหรอเดี๋ยวว่า นุ่มไปละ อ่านไม่เป็น ปกติก็อยู่ในตู้โอ้ยเย็น
แล้วค่ะมากินน้ำกันค่ะ
อ่ะ อ่ะดูก่อน
ไหน
หนังดู วันนี้ลูกๆมาเฝ้า
ขนมจีนค่ะ
กำลังใจได้หลาย กำลังใจ
มาแล้วค่ะมากินน้ำกันค่ะ
ห่อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อน เสียงสิดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่า เขาจะมาเฮ็ดหยังเอ่ย
ขอน้ำบาลานค่ะ
เขาจะมาเจาะน้ำบาดาลค่ะพี่น้อง เจาะน้ำบาดาล กับข้าวให้ อันนี้หมูกรอบด้วย
อร่อยค่ะ เป็นจัง
น้องว่าจะเอาข้าวเหนียวมากินอยู่กับหมูกรอบกินบ่
เอาอยู่ป่ะ เอามาให้
ได้กินบ่
กิน จะไปเอาละ เอาไป
หายไวเด้อ2 นาที เอาก็ออกทางนี้ก็ออกทางนี้ ข้าวก็อยากพี่น้องมันหิวข้าวแล้ว ข้าวเที่ยงเด้อค่ะนี่ ข้าวเที่ยงบ่าย 2แล้ว ตอนนั้นกินข้าวเช้าตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนี่แหละ
มาแล้วค่ะ จะเอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเที่ยง กินปะ กินข้าวไปนั่งเลยค่ะ
กินข้าวเที่ยง
มันจังบ่หอนท้อง ตั้งไว้นี่ หมูทอดกินได้บ่ละเอียดแข็งเนี่ย ไม่แข็งหรอกกรอบ มันกินข้าวค่ะพี่น้องกินข้าวแล้วกัน ทั้งลูกกับข้าว
กินข้าวน้ำกัน
เออ มาเข้ากันเลย
อร่อยค่ะ
เพราะเรามากับเขาอีกอ่ะ กินข้าวไม่อร่อยเลย มันมาแซ่บไหมพี่น้อง มันกับข้าวซื่อๆบ่แซ่บ โอ้ยเหนียว แล้วน่าว่าต้องกินกับอัน ตำบักหุ่งหรืออหย่างที่ไหมคะอันหมูกรอบเนาะ แม่นบ่
ค่ะ
ข้าวเหนียวหมูกรอบมันต้องกินกับตำบักหุ่งได้ค่ะน่าว่า มันน่าจะเข้ากัน มันบอกเอวะ
ข้าวเหนียวหมูกรอบ แล้วก็มะฮุง
บักหุ่งกับมึง ก็ไม่ได้ตำ
เอาไปตำมื้ออื่นค่ะ
อาจจะตำอาจจะตำ <laughs> อาจจะตำมื้อแรกเลยค่ะ เพราะว่า คิดอยากตอนใดก็กินตอนนั้นนะเฮานะ อยากกินตอนแบบ หลายใจมากเลยค่ะ
นั่นแหละ
ยำก็อยากยำวุ้นเส้นก็อยาก ขอบคุณน้องเฮีย
ก็เพื่อนเที่ยค่ะ
ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ที่กด เป็นกำลังใจให้สาวนากับพี่สาว ขอบคุณที่มาเม่นมาติดตามเนาะค่ะเนาะ สาวนาก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ถึงแม้ว่าคลิปสาวนาสิหายไป สาวนาก็ยังสิต่อไปละค่ะ สาวนาก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง มันคือหาย มันเหี่ยไหมพี่น้อง สาวนาสิมีคลิปเกือบ20คลิปแล้วเด้สาวนาเฮ็ดได้ บัดที่นี่ เหลือมือละ6คลิปไหมพี่น้องเนาะ น้องนะ สาวนาก็งงคือกัน
คลิปหายค่ะ
วิดีโอลงไปใน YouTube อะค่ะมันเหี่ย ตามมือซีดมากหน้าสด <laughs> ห่อนพี่น้องเอ้ยห่อนห่อน สาวหน้ากะ
เอาคนนะคะ
มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ เห็นบางคอมเมนต์เนาะค่ะคอมเมนต์มาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวก็มีคนติดตามจังซี่นะสาวนาก็เลยแบบ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ สิเฮ็ดคลิปต่อไปล่ะค่ะเพราะว่ามีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดคลิป ก็อยากเฮ็ดเนาะเพราะว่า ใจมันอยากเฮ็ดแล้วนะแม่ค่ะ ก็เลย ตอนแรกหยุดไปได้2มื้อมานอนคิดเนาะค่ะว่า สิเฮ็ดดีบ่เนาะแบบนี้นะแบบ สิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดีอยู่ มันคือหายเฮ็ดแล้วมันคือหายจังซี่นะคะ คือหายไปจังซี่นะ
หมูกรอบ
กินมึงดู
หมูกรอบ
กินได้บ่ ลูกสาวมาแอบเบิ่งมันแล้ว อันนี้
ได้สาวมากรอบเบิ้งอ่ะ
มาเนี่ย เรามะม่วงทำไมทุกวัน เร็วๆ
ข้าวเหนียวค่ะ
ลูกสาว ลูกสาวก็อายแล้วพี่น้อง บ่ค่อยออกคลิปกับแม่ปานใด เผ็ดไหม ขนมจีนน้ำยาปลาคือเก่าค่ะ น้ำยาปลา ปลากะทิ ไตปลากะทิเนาะ
ไตปลากะทิ
เพราะว่าไตปลาอันสาวนาสิเฮ็ดง่ายค่ะ เพราะว่าเฮ็ดเทื่อละหน่อย เทื่อละถ้วยสองถ้วยเนาะ เพราะว่าสาวนาสั่งไตปลาแห้งค่ะ จากอันทางไลน์อะค่ะ ทางออนไลน์เนาะ ก็สิสั่งไตปลาแห้งมาแล้วก็มาเฮ็ดเอาอะค่ะ แล้วก็ตำปลาตำหยังใส่เพิ่มเข้าไปจั่งซี้แหมค่ะ ใส่ปลากระป๋องเพิ่มเข้าไปก็แซ่บค่ะ เพราะว่าใส่ปลาทูใส่หยังก็จั่งซี้แหมค่ะ เพราะว่าเนื้อไตปลาของเขามันสิเข้มข้นอยู่แล้วเนาะค่ะ บ่ได้ขายของนะคะ แต่อันนี้อันสาวนาเว้าให้ฟังซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวสาวนาขายของ สาวนา
บ่ได้ขายของเลยค่ะ เว้าให้ฟังซื่อๆ ค่ะ
โอ้ย อย่าหาวทำไมล่ะลูก ลูกๆ ก็มาเฝ้ามื้อนี้สองชีวิต ปีเปอร์ กินหมูทอดไหมลูก นี่ไง วันนี้ลูกๆ ไม่ค่อยหิวข้าวนะคะ กินหน่อยแท้ ลูกกินแบบหลายๆ เนี่ย ทอดให้กินละ เขาน่าเบื่ออาหารแล้วเนี่ย ก็คืออย่างกินแต่ละมื้อเนาะ ก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือเส้นเลยค่ะ ตำซั่วยำวุ้นเส้น อันเกี่ยวกับเส้นเนี่ยสาวนาได้ตลอด แต่ข้าวสาวนาบ่ค่อยถนัดกินข้าว สาวนาบ่มักกินข้าวปานใด กินเล่น ข้างหลายก็กินเล่น สาวนาก็สิมาทักทายพี่น้องมื้อละนิดละหน่อยอะค่ะ มื้อนี้สาวนาก็สิขอลาพี่น้องไปแล้วล่ะค่ะ เนาะ
จ้ะ
มากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่กดติดตามให้สาวนาเนาะค่ะเนาะ คันพี่น้องอยากเห็นสาวนากับพี่สาวเฮ็ดหยัง หรือว่าติเตือนอีหยังก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ